นี่ครับออกหมดเลย ทุกตำแหน่งอันนี้พี่ออฟแต่งช่วยนะจริงๆดกกว่านี้เนาะพี่ออฟเนาะ
ครับผม
นี่ต้องนี่แต่งแล้วนะ
แต่งแล้วครับ
นี่แต่งแล้ว นี่แต่งแล้วนะนี่ที่ดินไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับมีจุลินทรีย์ขึ้นเต็มเลย สวัสดีครับวันนี้วันที่8 มกราคม 2568 ครับวันนี้อยู่ในสวนพี่ออฟครับพี่ออฟสวัสดีแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมทินกรพละพันธ์ครับพอบครับ
ที่นี่ที่ไหนครับพี่ออฟครับ
ที่นี่อยู่
ตำบล
บ้านเจียงแมงน้อยตำบลชำครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ครับ
เราก็มากันหลายรอบแล้วรอบนี้ก็เป็นรอบที่มาดูเรื่องออกดอกนะพี่ออฟเนาะ
ครับ
พี่ออฟก็ใช้6 3 นะครับแล้วก็3 4 5แล้วก็ K1 K2 แล้วก็ในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง3 4 5เนาะ
ครับ
แล้วก็ K2 แล้วก็ตอนนี้เรามาเยี่ยมดูว่าจะเป็นยังไงบ้างของพี่ออฟก็ทำสายปกติเนาะ
ปกติครับปกติ
ทำสายปกติแต่ว่าดอกเนี่ยก็คือรอบสอง
ใช่ใช่
พอเอาออกไปรอบนึง
ใช่ครับ
รอบนี้ก็คือออกเต็มเลยเดี๋ยวเราจะมาเดินดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นหมอนทองประมาณสักกี่ต้นนะครับพี่ออฟ
ประมาณมันปลูกต้นคู่พี่
คร่าวๆ เอาประมาณคร่าวๆสักกี่ต้น
มัน108หลุมก็จะอยู่ประมาณ216ต้น
216 ต้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอายุประมาณสัก
4 ปี
4 ปีนะแต่ปีนี้เต็มที่เลยเป็นปีแรกนะนับเป็นปีแรกเนาะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ปีแรก
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าออกดอกดีแค่ไหนครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเดินดูกันเลยนะครับพี่ออฟเนาะว่าเป็นไงบ้างอ้าวนี่ให้ดูก่อนนะครับเรื่องใบไม่ต้องกลัวไม่มีใบไหม้นะปีนี้พี่ออฟบอกใบไหม้ไม่มีนะไม่เจอแล้วเน่าคอดินไม่มีนะพี่ออฟเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็นี่ครับให้ดูดอกครับนี่เป็นช่วงเขาเรียกช่วงมะแว้ง ช่วงใกล้กำลังมะเขือพวงเล็กนะครับกำลังไปมะเขือพวงใหญ่ตอนนี้ออกมาเต็มหมดแล้วนะครับ ตอนแรกออกไปชุดหนึ่งแล้วพี่ออฟไม่พอใจนะครับก็เลยรูดออก นะครับรูดออกแล้วก็ตอนเนี้ยมาเป็นรุ่นที่สองคราวนี้ออกเต็มต้นแล้วเนาะ
ครับผม
ใช่เดี๋ยวเราจะกันดูครับนี่มียอดด้วยนะมียอดมานะถ้าใส่ขอบเพชรนะทำสูตรออกดอกพร้อมยอดเนี่ยเหมือนท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ได้เลยนะครับ ก็จะออกดอกง่ายออกใบอ่อนง่ายนะครับ นี่ครับ ที่ดินนี่มีปุ๋ยนี่เพิ่งใส่ไปเนาะพี่อ้อมเนาะ
ครับ
นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะเนี่ย ยังไม่ละลาย
ใส่ได้ 2 อาทิตย์แล้วพี่
<laughs> ยังไม่ละลายเลยนะครับนะนี่ออก
ครับ
ทุกตำแหน่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นชุดที่เยอะที่สุดเนาะพี่อ้อมเนาะ
ใช่ครับ
เป็นชุดที่เยอะที่สุดนะครับนี่กำลังไล่ออก ครับ200กว่าต้น ครับขออนุญาตเดินชม นี่ต้นคู่นี่ต้นคู่ นี่ครับดูครับไม่มีใบไหม้นะ
มียอดด้วย
มียอดเดินด้วยนะใบพร้อมดอก ดอกพร้อมใบนะครับไม่ใช่ใบพร้อมดอกดอกต้องออกก่อนใบออกที่หลังนะครับ นะสูตรท่านผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์ก็สามารถใช้นะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยเขาเพชรได้นะนี่ นะครับที่ศรีสะเกษก็ทำ ดอกพร้อมใบได้นะครับนี่ นะ นี่ครับออกหมดเลย ทุกตำแหน่งอันนี้พี่ออฟแต่งช่วยนะจริงๆดกกว่านี้เนาะพี่ออฟเนาะ
ครับผม
นี่ต้องนี่แต่งแล้วนะ
แต่งแล้วครับ
นี่แต่งแล้ว นี่แต่งแล้วนะ นี่ที่ดินไม่มีปุ๋ยเคมีนะครับมีจุลินทรีย์ขึ้นเต็มเลย นะครับเดี๋ยวเราดูหลายๆต้น นี่ใบสวยนะ นี่ตอนนี้
ใบสวยครับใบหนาใบสวยใบหนาครับ
ใบสวยใบสาแล้วก็ตอนนี้บอกให้พี่ออฟช่วยเรื่องน้ำเพิ่มน้ำหน่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวจัดนะครับอยู่ที่ 18-19 องศา นะครับกลางวันร้อนจัดนะ กลางคืนหนาวจัดดังนั้นต้องควบคุมเรื่องน้ำให้ดีก็เลยบอกให้พี่ออฟช่วยเพิ่มน้ำให้หน่อยในช่วงนี้นะครับจะได้เลี้ยงดอกได้สมบูรณ์นะครับขั้วเหนียว นะครับให้น้ำเป็นตัวนำพาปุ๋ยนะครับ นี่
ต้นเดียวมีต้นเดียวมีต้น
อ๋อ <laughs> มีต้นเดียวอยู่ต้นหนึ่งนะครับนี่เรามาดู นี่ดูใบนะ ให้ดูใบก่อนนี่ นี่ครับดูใบครับ นะไม่มีใบไหม้นะ แล้วก็ที่ดินมีปุ๋ย มีจุลินทรีย์ขึ้นมีปุ๋ยตะไคร้เขียวนี่แต่งออกนะครับ นี่ที่โคนไม่มีเน่านะ นี่ครับออกดอกเสมอครับ อันนี้ที่กันทรลักษ์นะครับ นะ พี่ออฟใช้เต็มที่ปีนี้เดี๋ยวเราจะเก็บให้ครบกระบวนความเลยให้ถึงตัดลูกเลยนะพี่ออฟเนาะ
ครับผม
แล้วก็จะมาดูว่าเราจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ตั้งแต่ทำใบ ออกดอกขยายผลจะเป็นยังไงบ้างนี่อันนี้ยอดเริ่มมานะ ยอดเริ่มมา นี่ครับออกทุกต้นนะครับ
ดอกทุกต้นครับ
ทุกต้น 100%
100% ครับ ดกด้วย
ดกด้วยนะครับพี่ออฟบอกแต่งง่ายเลยแบบนี้ นะครับสมบูรณ์ นะครับช่วงนี้เขาใบไหม้กันนะเนาะพี่ออฟเนาะที่จากดูใบไหม้กันเนาะ
ครับใช่ครับ
แต่ว่าของพี่ออฟไม่มีเลย ไม่มีใบไหม้นะ นี่ต้นคู่ นี่ใบใหญ่มากเลยนะ นี่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีใบเริ่มเหลืองนะเพราะว่าน้ำไม่พอก็ให้พี่ออฟเพิ่มน้ำเพราะว่าดอกเริ่มเยอะนะครับใบเริ่มเยอะดอกเยอะเราก็ต้องให้น้ำเพิ่มขึ้น นะครับช่วยนะครับ ในเรื่องของ การบำรุงดอกให้ดอกเขียวสมบูรณ์ดอกกลางนะครับ นี่ครับเต็มเลย โอ้โหดกจริงๆครับ แต่ไม่ใช่ดกต้นเดียวนะดกสองต้นนะ ดกทุกต้นนะ นี่ถ้าดูฝั่งนี้ก็จะเห็นได้เลยว่า ใบสวยทั้งแผง นี่ดูได้เลยครับ ทั้งแผงครับ เหมือนกันหมดเลยไม่มีใบไหม้เลยนะ ทั้งแผงนะ นี่ครับ นี่ครับ เนาะ
แต่งแล้วยังดก
นี่แต่งอะไรดกเนาะพี่ออฟเป็นไงบ้างประทับใจไหมพี่ออฟ
ประทับใจครับสุดยอดครับ
ก็เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ครับผม
มาติดตามผลกันเรื่อยๆแล้วก็ฝากนะครับพี่ออฟไม่ห่วงนะใครผ่านไปผ่านมาตำบลซำเนาะ
ครับครับ
ยินดีเลยหรือว่าเดี๋ยวเรามีกิจกรรมการ ประชุมนะครับหรือว่าเยี่ยมชมสวนก็ติดตามในเพจปุ๋ยเขาเพชรได้เลยเนาะพี่ออฟไม่ห่วงเนาะ
ครับครับไม่ห่วงครับ
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ